ค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เฮามานาค่ะ เรามานาบ้านโนนสวรรค์นะคะ มากับพ่อกับแม่เนาะ มาหว่านปุ๋ยค่ะ มาหว่านปุ๋ยก็มาตัดหญ้าค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยจ้า ก็ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ หญ้าก็มาถืกมื้อค่ะ ค่ะ พี่อ้ายนะคะ เพิ่นมาเอาก่อนเนาะ สามกองหั้นบ่แม่นของเฮาจักกองเด้อค่ะ พ่อบ้านก็กำลังสิเอาปุ๋ยนะคะ กำลังแกะปุ๋ยออกนะคะ สิไปหว่านนะคะ นาตรงนี้เป็นนาของยายบุญค่ะ ของอุ๊ยกองแกงนะคะ ทุกคน พ่อก็ตัดหญ้าค่ะ ลงอ้วน
โอ้ มาไปฮุบหญ้า
ไป ไป ขนออกไป ไป ไป
เชื่อง่าย ไอ้เชื่อฟังพ่อนี่หว่า
เอาง่าย ขนออกไป
เออ ไปก็ไปอยู่ดอก
แล้วก็เอาหญ้าเทใส่รถเลย ได้จังไว
สิเท
แล้วจะใส่กระสอบยังไง
เอาบ่อ้วน ไปอยู่ดอกหญ้า
พ่อแม่หญ้าอะไรนะคะทุกคน พ่อบ้านแล้วก็ลงเครื่องพ่นแล้วนะคะทุกคนค่ะ เสียดายหญ้าเจ้า เต็ม เพิ่นมาเอาก่อนค่ะ ก็บ่แม่นผู้ใดดอก ญาติพี่น้องตัวเองนี่แหละ มาก็มาถืกมื้อเดียวกันนะคะ อันนี้เพราะเราไปตัดหญ้าหั้น ที่จริงมันเป็นข้าวค่ะทุกคน แล้วทีนี้นะหญ้าปน เขาก็เลยแบบว่า ตัดออกเพื่อเพิ่นนะคะ ตัดออกเพื่อเพิ่น
โอ๊ย ไอ้พ่อ
ให้พ่อตัดก่อน เดี๋ยวเฮาสิไปหอบ ไป ไปเอา ไปว่าไป คนเก่งของแม่ไป เอาออกเด้อ เอาหุ่งแง้งขนออกแล้วแม่จะไปขนซอย แล้วเฮาจะไปขนซอยเฮยไปก่อน ก็มากับลูกค่ะ กับลูก กับพ่อ กับแม่ค่ะ ว่ามาผู้เดียว น้องสายค่ะ เจ้าอาร์ตบ่ได้มาเนาะ หญ้าก็งามงาม ปานปลูกไว้ โชคดีของเฮาขนาด คนใกล้ๆ รถมื้อนี่ แก้วมังกรก็เอามา รองเท้าก็โยนลงมาไหม รองเท้าก็ดี อันนี้เอาไว้ทางหน้าพอนี่นะ อ้ายคือบ่เอาอาหารมา อ้ายฟ้าวลงแท้ ยางหั้น อ้ายก็วางไว้ก่อนแหม โตน แม่ในน้ำมันเด้หั่น ไว้กะเก้อหั่นนะ มาเบิ่งนะคะ เขาเล่นเขา ผู้เอาอันนี้ออกสามี เอามาไอ้เตออันนี้ มามาวางไว้นี่
แก้วมังกรกินยา ค่อยซื้อมาเมื่อกี้นี้ แล่นไปประเทศดาวอังคาร
ทำไมจังถามแม่วนซื้ออีกไหมเนี่ย ถุงนี้ 20 บาททุกคนเอ้ย ข้อยก็บ่เคยซื้อดอก แต่มันได้เยอะนะ ได้ตั้งจักลูก หกลูก เฮ้ย ห้าลูก ห้าลูก 20 บาท ถูกนะ เจ๊คิดว่ามันถูก เจ๊ก็เลยซื้อมาค่ะ พ่อบ้านลุยแล้ว ลุยแล้ว ลุยแล้ว โจมขึ้นแล้วจ้ะ จะไปหว่านปุ๋ย ปุ๋ยก็เอามาแค่กระสอบเดียวค่ะ กระสอบเดียวเนาะ อันนี้ข้าวอ่ะ หว่านปุ๋ย ข้าวก็แดงแดงทุกคนเอ้ย ได้กินจังว่าได้กินเนาะค่ะ มันงามข้างล่างนู่นค่ะ นาบ่หลายเนาะค่ะ 4 ไร่เนาะค่ะ ทุกคน แม่บอกไม่ให้ใส่ปุ๋ยอะค่ะ ไม่ให้ใส่ปุ๋ยลงไปนู่นเลยนะคะ ลงไปนู่นเลย เพิ่นก็จัดการเลยนะคะทุกคน เอาโรยๆ เบิ่งยายบนชี้นิ้วสั่งเลยค่ะทุกคนค่ะ บ่ต้องเฮ็ดยากเนาะ ลาวสิสั่งลูกเขยลาวอย่างเดียว ลูกเขยลาวก็เชื้อพ่อตาแม่ยายนะคะทุกคน เพิ่นเป็นลูกเขยดีเด่น ดีเด่น <laughs> กับเมียนี่บ่ปานใด แต่กับพ่อตาแม่ยายนี่คือว่าลุยเต็มที่ ลาวหั่น ลาวจะเป็นคนแบบนั้น ยายบุญกับหลานสาวขมักเขม้นมาก ขมักเขม้นช่วยกันคนละไม้ละมือมากเลย เอาถุงมือนี่ ไม่ทำก็ไม่เสร็จนะคะ ไม่ทำก็ไม่เสร็จ งานของเรานะคะ เฮาเลี้ยง เฮาก็ฮัก เฮาก็แพงนะคะทุกคน ลูกหล้าเอาถุงมือ ตัดเสี้ยนเสร็จ หมดนี้เฮาพอเลยค่ะทุกคน หมดนี่เราก็พอเลย เต็มรถเราพอดีนะคะ อันนี้ได้งานสองอย่างก็คือ ตัดหญ้ากับหว่านปุ๋ยนะคะ ตัดหญ้ากับหว่านปุ๋ย ตัดหญ้ากับหว่านปุ๋ย อันนี้นาของป้านะคะทุกคน ไม่ใช่ของเจี๊ยบเนาะ ที่กำลังตัดอยู่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ของเจี๊ยบ ของป้าค่ะ เนี่ยลูก ขมักเขม้นมากเลย พ่อบ้านมาแล้ว จับนี่ก่อนเลยค่ะ ไปอันนี้ก่อน ไปขนหญ้าก่อน เขาแนมนะ ไปนะทุกคน เต็มรถแล้ว เราก็เอาถุงแยงมาพร้อมนะคะ ประมาณห้าถุงนะคะ ตอนนี้ให้พ่อตัดเสร็จก่อนเนาะ ไม่อยากไปใกล้ ตัดเสร็จก่อนแล้วเราหอบเทียเดียวเนาะ แป๊บเดียวค่ะ หอบหญ้าแป๊บเดียวไม่นานเนาะ ไม่นาน แค่หอบหญ้าเฉยๆ คนตัดเนี่ยมันช้า กองไว้ก่อน มารอบถัดไป บัดนี้สงสัยจะเป็นรอบเกี่ยวข้าวนู่นนะคะ ยายบุญเตรียมถุงแยงไว้แล้ว จะหอบอยู่แล้ว ใส่รถเต็มรถกับท้ายรถกระบะแล้วนะคะ พ่อบ้านก็ยังหว่านปุ๋ยไม่เสร็จค่ะ มาเอง มา มา งานของเรา งานของเรานะคะ ในแต่ละมื้อแต่ละวัน บางวันก็จะไม่ค่อยเห็นเจี๊ยบถ่ายแบบนี้ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะ เจี๊ยบจะไปตัดทุกวันเลยกับแฟนนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่แฟนไปทำงานก็ไม่ได้ไปตัดช่วยเขา เราก็ไปเลี้ยง ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะนะคะ เหลือประมาณ 4-5 ตัวเนาะ แต่ก่อนมีเป็น 10 ค่ะ ทยอยเอาออกนะ แต่ตอนนี้มันราคาไม่ดีค่ะ เราก็เลยยังไม่ปล่อย นี่แม่นะคะ แม่ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ ความสุขของเรา ตะวันบ้านนาประมาณนี้ ให้ดูเถียงค่ะทุกคน เถียงนาจะไปแล้วนะคะทุกคน เป๋ซ้ายเป๋ขวาเลยเถียงนาก็ได้ สมควรทำใหม่อะนะ อันนี้ข้าวก็บ่มี เห็นบ่ ไม่มีข้าวมีขื่อ <laughs> ไม่มีข้าวมีขื่ออะไรนะคะ สมควรที่จะทำใหม่แล้วนะ เอา ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว เหลืออีกกระจอกนึง แล้วก็เสร็จค่ะ เอาให้มันเต็มแง้งเฮาเลยค่ะ แล้วก็เสร็จนะ แล้วก็รอพ่อบ้านหว่านปุ๋ยนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็หลังจากเราเกี่ยวหญ้า ขนหญ้าเสร็จเรียบร้อย เราก็มาถึงคอกแล้วนะคะ นี่ก็รอกินอยู่ ต้องรู้ว่าทุกคน ลูกชายข้อยอยู่ พากินหญ้าฮ้องละ แต่ละตัว เหยื่อไหวอ้วน ถ้าบ่มาเลี้ยงนะพ่อเสือ ควายเพ้อควายมันเด้เราเอา เป็นควายลาวเลย บ่มาเลี้ยงเอาเฮ้ย เอ้า นี่เห็น
มันแบบแบกย่ามโหมันเลยยึกปลาเลยนี่
ที่สุดภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้นะคะทุกคน บัดนี้เฮาก็สิถึงบ้านแล้ว เราก็จะหาอะไรกิน แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็พักผ่อนจักหน่อยเนาะค่ะ ดูแลร่างกาย เพราะว่าวันนี้ไปทำงานทั้งวันเนาะ บ่แม่นทั้งวันนะคะ ไปทำงานแค่นิดๆหน่อยๆ แต่เราก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเร็ว เพราะว่าเฮาบ่ค่อยออกกำลังกายคือเพิ่นแบบนี้นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปพาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บรรยากาศบ้านเฮาแบบนี้นะคะทุกคน เฮาก็เป็นชาวบ้านคนนึงเนาะ พาเบิ่งคลิปนะคะ ทำคลิปไปเลยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า พักผ่อนก่อน